OKyouLikes.
OK Cast Game สวัสดีครับ ก็หายไปนานนะครับกับ OK Cast Game ซึ่งวันนี้ผมก็มีเกมดีๆ ที่กำลังมาแรงบนมือถือมาฝาก นั่นก็คือเกม Crown of Hero Furious Legend ที่คุณสามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เลยนะครับ กับเกม RPG ดำเนินเนื้อเรื่องท่าไม้ตายสวยๆ ฉากสวยๆ สุดยอดมากๆเลย ไปชมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าเกมนะครับ ก็จะมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์กัน ก็เลือกกันให้เรียบร้อยเลย จากนั้นก็จะเข้าสู่ title นะครับ ดูกันไปสักครู่หนึ่งแล้วก็จะมีให้เลือกตัวละคร ซึ่งก็จะมีให้เลือกกัน สอง ตัวนะครับ ระหว่างผู้ชายนะครับ ใช้ดาบโอ้โหท่าทางแข็งแกร่งเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่เป็นผู้หญิงน่ารักเชียวนะครับก็ใช้ปืนนะครับชอบแบบไหนก็เลือกกันเลย
ความอัศจรรย์ของจิตอาวุธข้าจะไขปริศนาเอง
ส่วนตัวพี่นี่ก็ต้องเลือกเป็นนี่ผู้ชายอยู่แล้ว ชื่อก็ต้องเป็น OKyouLites แน่นอนอยู่แล้วนะครับ และตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ก็จะมีการเล่าประวัติความเป็นมานะ แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับ monster ที่มาบุกนะครับ เราก็ต้องตามไปจัดการนะครับ ตอนนี้เราก็ชมแอนิเมชันสวยๆกันไปสักพักหนึ่งนะครับ และแล้วก็มีสาวสวยสุดเซ็กซี่แสนน่ารักโผล่มานะครับเธอมีชื่อว่าเขี้ยวสวรรค์เดี๋ยวเราจะต้องร่วมกันต่อสู้กับเธอสู้กับสาวน้อยลึกลับ
ใช่แล้ว ข้าสู่ชะตาที่ท่านพ่อจักรวาลทำนายเอาไว้ ในอนาคต จะนำจิตนักรบทั้งหมดกวาดล้างสัตว์ประหลาดทั้งดาวให้
มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยนะ
ยังดีที่เจ้ารู้ตัว ด้วยท่าทางปวกเปียกของเจ้าอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวพี่จัดเต็มให้เลยนะครับ สาวน้อยลึกลับเดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่เลย
แบกรับฉายาบุตรชะตาไหวเหรอ
เอาไหนมาดูซิว่าเธอจะเก่งสักแค่ไหนสาวน้อยลึกลับ
ระบำดาบอสูร
อ้าวพี่จัดให้เอาไปเลยหนึ่งดอก โอ้โหร้องซีดกันเลยทีเดียวน้อง แม่ทำไมน้องกากกาก อ๋อนี่คือหนีไปก่อนใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วจะกลับมาอีกใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวพี่นอนรอเลยนะจ๊ะสาวน้อยลึกลับ
นายท่านอย่าตามเลย นางไม่ได้คิดร้าย ผ่านด่านแต่ละบทดันเจี้ยนที่กำหนด
และตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ด่านแรกนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด
ก็จะได้รับรางวัลหีบสมบัติแล้ว
ห้า ฉากเลย ซึ่งบอสนั้นก็จะอยู่ฉากที่ ห้า นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีการอัปเกรด แล้วก็รับของรางวัลต่างๆ มากมาย ซึ่งอาจจะดูว่างงๆนะครับ มีให้กดตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลย แต่มันก็ไม่ยากนะครับก็แค่กดไปตามลูกศรตามมือนะที่เขาชี้นะครับ
ตอนนี้โปรดทำตามซิวซิว ลงทัณฑ์ฮีโร่คนแรกเธอ
เราก็กดตามไปกดไปเรื่อยๆนะครับ
กับเจ้า
และตอนนี้เราก็จะได้เลือกฮีโร่นะครับซึ่งเราต้องไปต่อสู้กับเขา เมื่อเราชนะแล้วเราก็จะได้เข้ามาเป็นพวกในการร่วมเดินทางกันต่อสู้นะครับ และฮีโร่คนนี้นะครับก็มีชื่อว่า ป้ายอัคคีนะครับ โอ้โห ก็เป็นผู้หญิงอีกแล้ว แม่มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย สุดยอด และเราก็ได้มาแล้วนะครับกับฮีโร่สาวสวยสุดเซ็กซี่ป้ายอัคคี
หนูไม่ไหวแล้วล่ะ
เธอมาในชุดสีเขียวมีปีกติดหูกระต่ายอีก แม่ใส่กระโปรงสั้นจุ๋ๆด้วย น่ารักจริงๆ ตอนนี้เราก็มาถึงฉากที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปต่อสู้กับผู้พิทักษ์เมืองเทพ โอ้โห ดูเหมือนจะร้ายกาจเนาะ ไม่รู้ว่าสองสาวของเรานั้นจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ลองเจอดาบโอเคยูไลท์สักหน่อยทั้งใหญ่ทั้งยาวหัวแบะไม่เล่า โอ้โหนี่แหละจอมเมืองเทพ อุ้ยอย่าทำสาวๆสิจ๊ะไม่สงสารกันบ้างเลยเหรอนี่เดี๋ยวเจอท่า skill ของสองสาวซะก่อน
รีบตุ้มกระบี่เทพอสูร skill เมือง
โอ้โหอลังการมากเลยนะครับ
กระบี่เทพอสูร
เรียกว่า tag team คู่กันเลยกระบี่เทพอสูรเป็นยังไงบ้างล่ะจอมเมืองเทพตอนนี้ก็ไปอยู่เมืองนรกแล้วกันนะ และเราก็มาถึงฉากที่สี่กันแล้วนะครับซึ่งเราก็จะต้องต่อสู้กับผู้ติดตามกระบองทองโอ้โหเป็นผู้หญิงอีกแล้ว
รีบมาเลย ยิ่งคลุ้มคลั่งขึ้นกว่านี้เถอะ
ไม่อยากจะทำเลยนะจ๊ะน้องพี่สงสารจริงๆแต่ในเมื่อน้องอยากโดนพี่ก็ต้องจัดให้อีกคราวนี้เราได้ร่วมต่อสู้กับอีกสองคนนะครับมันเป็นใครก็ไม่รู้แต่ดูท่าทางจะเก่งนะครับนี่โอ้โหใช้ท่าคอมโบอีกแล้วเขาเรียกว่าท่าสายฟ้าสลาตัน โอ้ยเจออย่างนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตล่ะครับเย้ชนะแล้ว
นี่คือการแสดงฮีโร่ skill เมืองละ
และตอนนี้เราก็มาถึงฉากห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้สู้กับบอสนั่นก็คือเจ้ากระบองทองนั่นเองมันทองตรงไหนวะสีเงินชัดๆ และตอนนี้เราก็ได้ผู้ช่วยมาอีกสองคนนะครับนั่นก็คือน้ำเต้าทองกับกระบี่เทพนะครับ โอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวต้องเจอคอมโบชุดใหญ่ไฟกระพริบกับนี่เลยอรหันต์สยบมังกรชีตังเมโป้งรวยอุ้ยไม่ใช่ กระบองทองตอนนี้ก็กลายเป็นหีบสมบัติไปแล้วนะครับโถนึกว่าจะแน่ ซึ่งความจริงแล้วกระบองทองเนี่ยแหละครับก็จะได้มาเป็นอาจารย์ของเรานะนี่เรียกว่าถ้าได้อาจารย์เก่งๆอย่างกระบองทองขึ้นมาเนี่ยนะครับรับรองว่าวิทยายุทธต้องแข็งแกร่งแข็งยิ่งกว่ากระบองของอาจารย์ซะอีก
แต่ว่า อาจารย์ของเจ้าไม่วาน ขอให้เจ้าเข้าไปฝึกฝนในบาร์เหล้าของข้าได้ ในบาร์เหล้าของข้ามีห้องฝึกฝนเฉพาะ ไม่เพียงสามารถใช้ยาฝึกฝนตอนที่ฝึกฝน
และก็มีสาวสวยนะครับเป็นเจ้าของบาร์เหล้า ชื่อว่าแม่นางกระจกส่องปีศาจนะครับ
เพิ่มพลังให้แข็งแกร่งขึ้น
ชวนไปฝึกฝนในบาร์อีกโอ้โห
ยัง ยังจะได้รับยาอัพคุณภาพล้ำค่า
บอกว่ามียาโดบมียาอัพคุณภาพอือหือ
ทำให้ตนเองเหมือนเกิดใหม่ มีเฉพาะที่นี่ที่เดียว ไม่มีสาขาอื่น
มีที่เดียวด้วยไม่มีสาขาอื่นด้วย
นึกไม่ถึงว่าบาร์เหล้าจะมีฟังก์ชันอย่างนี้
นี่มันจะไปฝึกวิชาหรือจะไปทำอะไรกันแน่วะเนี่ย
ท่านทหารหยาหยอพวกเรารีบไปดูกันเถอะ
ใช่เลยอย่างนี้เราต้องรีบไปกันแล้ว
ครั้งแรกที่ฝึกฝนในบาร์เหล้าด้วยกัน
และแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บาร์เหล้าเข้าสู่โหมดฝึกฝนนะครับนี่เข้าห้องกระจกนะครับฝึกฝน
ฝึกฝนเป็นวิธีเดียวที่จะเพิ่มคุณภาพของนายท่าน
ก็กดไปเรื่อยๆนะครับตามที่เขามีให้กดตรงไหนก็นี่ กดฝึกฝนนะครับวิทยายุทธ แล้วก็จะได้พลังเพิ่ม นี่รับพลังอยู่ดีก็รับพลังเฉยเลยนะครับ <laughs> ง่ายดีเนาะ และตอนนี้เราก็โผล่มาที่ด่านสองแล้วนะครับในฉากแรก เจอกับผู้รอดชีวิตแล้วก็เข้าไปดวลนะเพื่อฝึกฝนสู้กันต่อไป เกมนี้จะบอกว่าก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับมีคำสั่งตรงไหนก็กดก็ทำตามไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าภายหลังนั้นอาจจะมียากกว่านี้หรือเปล่านะครับไม่รู้ก็ต้องดูกันไปนะครับ แล้วก็จะมีบทสนทนานะครับเนื้อเรื่องนะครับอยู่ตลอดเรื่องเลย อ่านกันเพลินเลยนะ แล้วก็สลับกับโหมดต่อสู้ตอนนี้เราก็มาสู้กันต่อนะครับ แล้วผมเชื่อว่าสำหรับน้องๆผู้หญิงก็น่าจะชอบเล่นกันนะครับเพราะว่ามีตัวการ์ตูนสวยๆน่ารักนะผู้หญิงแต่งตัวน่ารักขนาดพี่ผู้ชายนะเห็นพี่ยังชอบเลย แล้วก็นี่เลยท่าคอมโบ
ระบำดาบอสูร
ระบำดาบอสูร ทีเด็ดของเกมนี้เขาอยู่ตรงท่าคอมโบนี่แหละครับ นั่งดูกันไปเพลินๆเลยนะครับแป๊บเดียวชนะแล้วเย่
ตอนนี้ท่านต้องการสวมอุปกรณ์แล้ว
ตอนนี้ก็เข้าโหมดสวมอุปกรณ์แล้วนะครับ
ข้าจะนำทหารเทพทั้งแผ่นดิน
เราก็จะสามารถใส่ดาบต่างๆ
อุปกรณ์ละ
แล้วก็อัปเกรดนะครับตีบวกอะไรพวกนี้ ก็กดไปตามที่เขาให้กดนะครับไม่ยาก นี่ดาบนะครับ เป็นดาบทองจิต นะแต่สีเขียว <laughs> อัปเกรด ตีบวกนะครับดาบจะได้รุนแรง นี่บวกกันเยอะๆเลย เงินก็นะ ต้องหากันเยอะๆพี่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับพวกอัปเกรดพวกการทำอะไรแบบนี้ก็เล่นไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปศึกษาที่หลัง มีพลังเพิ่มนะครับพลังลบ ส่วนหัวจิตนี่ก็คือประมาณว่าหมวกอะเนาะ มีใส่ลำตัวนะครับใส่ส่วนหัว ส่วนแขน
ข้ายินดีสละทิ้งทุกสิ่ง
ใส่กันได้ทุกตัวเลยนะครับตอนนี้มีอยู่สามตัวนะครับ
ข้าจะนำทหารเทพทั้งแผ่นดิน
นี่ครับก็ใส่ดาบใส่อุปกรณ์กันแต่ละคนเอาให้พร้อมรบกันไปเลย
ข้ายินดีสละทิ้งทุกสิ่งไปสุดขอบฟ้ากับเจ้า นายท่านหนูไม่ไหวแล้วล่ะ
มีแบบว่าให้อัพเลเวลนะครับจะค่อยๆอัพทีละอันหรือว่าอัพทีเดียวเลย สิบอันอะไรแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับกับการอัปเกรดต่างๆ ไอเทมน่าจะมีเยอะนะครับ เกมนี้ดูแล้วท่าทางว่าอนาคตจะไกลนะครับเพราะว่าคงจะต้องเล่นไปอีกเยอะนะครับ เรียกว่าเล่นกันยาวๆเลยนะเก็บเลเวล ซื้อของซื้อชุดนะครับก็เหมือนเกมพวก RPG ทั่วไปนะครับ ก็มีไอเทมมอด้วยนะครับ ดูแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับ Final Fantasy เลยนะ เป็นเกมที่พี่ชอบเล่นมากเลย Final นะครับเล่นมาตั้งแต่ Final สามนะครับ และเดี๋ยวเราต้องไปจัดทีมนะครับนี่ ว่าจะยืนกันตำแหน่งไหน สามสี่ คนนะครับ และเดี๋ยวจะต้องไปลุยกัน และเราก็กลับมาที่โหมดต่อสู้กันนะครับ ก็เรียกว่าทำได้ดีนะครับเกมนี้นะครับพี่เล่นแล้วก็รู้สึกว่าอืมเพลินๆดีนะสนุกดีนะครับ ฉากแฟนตาซีสวยๆนะครับตัวละครก็ทำได้ดีหลายๆอย่างนะครับท่าไม้ตายนี่ชอบมากเลยนะครับแต่ละท่าแต่ละคน อันนี้ก็ระบำดาบอสูรนะครับมีทั้งแบบเวอร์ชั่นยาวเวอร์ชั่นสั้นนะ สำหรับคนที่ชอบดูการ์ตูนชอบดูอนิเมะนะครับเล่นเกมนี้ก็จะเหมือนกับว่าดูการ์ตูนไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะครับชนะแล้ว ครับผมสำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เกมแนว RPG นะครับต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดกับเกมนี้นะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นกราฟิกที่สวยงามการดำเนินเนื้อเรื่องฉากที่เราเหมือนได้ดูแอนิเมชันการ์ตูนสวยๆนะครับโอ้โหมันสุดยอดมากทุกอย่างเลยนะครับก็แนะนำว่าต้องโหลดกันไปเล่นจริงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ